สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่calmzone นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Heroes of Newerth ในโหมด midwar นะพูดเสียงกระแดะปะ <laughs>
<laughs> ไม่ไหววะ
โอเค ไม่มีตัวแท้งครับตานี้ ลุยเลยดีกว่า สตัน
ท่าทางจะ
เรามีสตันไง
ไม่เหลือตามเคย
กลัวที่ไหน ออก เอ่อ
ได้เดี๋ยวกูเล่นเป็น carry เอง
เอ่อ
เฮ้ยไม่ดันสู้ได้อยู่นะ
ได้เด ลุยเด <coughs> ก็ก็กลัวที่ไหน เอาเอโรเนียไงเนี่ย เอโรเนีย
ไอโรเนียมันฝั่งโน้นนะเซ
ไม่เป็นไรหรอก มันจะโชว์ไอ้นี่ได้เลย โชว์ดึงลอดช่อง <laughs> รู้รู้ ผมรู้คุณรออยู่ อันแน่แน่ โชว์เซียนไง โชว์เซียน โชว์เซียน อะไร อุ๊ย โห แล้ววิ่งตามมาทำไมเนี่ย อาเทเซียเนี่ย เป็นมะเนี่ย
เออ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 
โบ๊ะอ้าวไม่ถึงด้วย
เขินไปดิ
เสียใจ
อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่
มันจะเฉียงเว้ย มันจะเฉียงเว้ย ดูนะ ทำเป็นเดินซ้ายแต่ดึงขวา โอ้สูตรเนี้ย เจอมาเยอะแล้วน้อง
อ่ะ
มันจะยิงในป่านะระวัง
เรียบร้อยแล้วกูเนี่ยแหละ ไอ้ไมดาสมาบังเกือบแล้ว
<coughs> ดึง เออ งั้น นี่ไง สิวะ เออ นั่นแหละ ต้องโดนหมดตัว อุ้ย อันนี้เรียกเจ็บ
นี่ไงล่ะสวนหน้าไหม้เลย
ไม่เป็นไร เออ เก็บ เก็บด้วยเก็บ
ยังไง
เก็บ
ยังไงอาเดเซียโหดเหรอ
สุดยอดสุดยอด สุดยอด ถือว่าเด็ด มาช่วยยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถือว่าเด็ด เอาแล้วแน่แน่แน่คนจริงก็ต้องไปเล้าหรืออ้าวอยู่เป็นกลุ่ม อยู่เป็นกลุ่มก็เจ๋งนี่
ระวัง
อ้าวด้วยไม่มีรองเท้าไง ไอ้ยา
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้เริ่มโดนด่าแล้วครับ ตอนนี้ดีวอลฝั่งนู้นเริ่มโดนด่าแล้วฉุดไม่เคยโดน นี่แน่ <coughs> ลูนลูนลูน โอ้เซ็งเลย
ระวัง
ขอรองเท้าหน่อยเถอะ
นั่นน่ะสิ เดินชนกันไปชนกันมาเดี๋ยวมีว่าได้โดน สักที
เนี่ยเอาแต่กู เอาแล้ว ช็อตนี้มาแน่ เห็นเลือดน้อยๆอย่างนี้เอาแน่ เอาแน่เอาแน่
ดึงแน่นอน
มาแน่มาแน่ โบ๊ะ
งานนี้ไม่พลาด
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เขาไม่ดึงแล้วเว้ยเขากลัวเสียหน้า นี่ไงเจอไปหนึ่งโบ๊ะ
เริ่มคิดเริ่มคิดดึงดีหรือเปล่า
ไม่ดึงก็เจอ พ่นนะ เอาพ่นให้ตายอ่ะให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวอัพเต็มเลย <coughs> อืมให้ตายกันไปข้างหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาแน่มาแน่งานนี้
ยังไม่ได้ใช้มานาสักแอะเลยเนี่ย
นี่โดนโดนทั้งกลุ่มเออคุ้มดีว่ะ อัพท่าสองเต็มเดีย
มาแล้วครับมาแล้วครับหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
โดนโดนแบบ โดนนี่แล้วไง อุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห
อ่าอ่า
ฉุดอย่างงี้
อ๋อวิ่งมาโดนอีก
เออเออ
อ้าวเรียบร้อย ร้อย
นี่ไง เออ ไม่ตายเว้ย เออ
อ้อ
ไม่ตายเว้ย
อย่า อย่า
โอ้โห เออ เอาแล้วไง ความวอน เรียบร้อย ดีนายไหม
นี่มีขวด มีขวด
เรียบร้อย อันเนี้ยเรียก จอดไม่ต้องแจว อันน่ะ
เฮ้ย
เอ้ย กลับมาได้ อะไร ในสั่งแล้วสั่งการ
อ่า
Commander
มี commander แล้ว
Commander สั่งการ เดี๋ยวก่อน เราเก็บซื้ออะไรดีวะเนี่ย ปืนปาร์ตอ่ะ ไม่เอา ไม่ปืนปาร์ตดีกว่า เฮ้ย มัน มันสิงว่ะ มันสิงรีวอลเลอร์ว่ะ
อืม
คิดผิดแล้ว น้อง คิดผิดแล้ว ดิฟคิงว่ะ บอกเลยว่าพี่ดิฟคิง เฮ้ย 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 อ่า สบายตัวทีนี้ เรียบร้อย ต่อไหม อุ้ยอุ้ยไม่เอา โอ้โห เล่นเล่นแค่เนี้ย ทำเป็นจริงจัง อ่า เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ย เออ เพื่อนเหนียว เล่นแค่นี้ทำเป็นจริงจังนะ เออเอง ได้ครับ ผมจัดการเองครับ ครับครับครับ มันโยกครับ โยกครับ เดี๋ยวก่อน รอสักครู่ หวาดกำลังมา นี่ปักแม่ง
อื้อหือ หลบไม่เคยพ้น
หน้าไหม แอนน่ะ แอนน่ะ อะไร อุ้ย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  เอ้า ยิงดิ เออ
Hot straight.
เออ เออ แลกด้วยชีวิตว่ะ
อ่าเกลียดไอ้รถเนี่ย
ออกสตรีมบูธด่วนๆ โอ้ย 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 เอามาเลยป่ะ ใจเย็นใจเย็น
ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาของก่อน
ไอ้ฝั่งนู้นมันก็มีนี่นะเนี่ย อุ้ยอุ้ย นี่แน่ เคลียร์คีปได้รวดเร็วทันใจ <coughs> โอ้ยไอ ไอยับเลย อ่าเขาเก็บได้แล้วเด็ก นี่ สกิล สกิล
อะไรเนี่ย อ่ะ
เอาละเว้ย เอาละเว้ย มาเว้ย
เออกูไปตาเอ๋ข้างหลังดีกว่า
เออ ไปปะเอ๋ปะ
อ้าวตาเอ๋
อ้าว แลกกัน สุดยอด สุดยอด อือ เออ เอา เหมือนไม่ได้นัดกันมา
เอ้ย เอส เก็บเลย
อ้าว
อ้าวมาไม่ไม่กดมานาให้กูอ่ะ ผมนี่งงเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห ผมนี่หนักเลยครับ ผมนี่ถึงกับเซ็งเลยครับ ผมศูนย์สามแล้วครับ บอกเลย บอกเลยผมศูนย์สาม
ธรรมดา
เฮ้ย
แอด แอดเก่งจังอะ
เบรกเบรก <coughs>
ออกอะไรดีวะเนี่ย อ่ะ
เออเอามา
แต่มานิสัย
ระวัง
รู้แล้ว
อะไร อะไร เฮ้ย ยา โอ้ เซ็ง เซ็ง เออ
อืมซันเดอร์แม่งเลย
เอ้ย
เข้าปะทะตรงนี้
อ่า อ๋ออย่าก้าวใกล้ผม กลับบ้านก็ได้เดี๋ยวก่อน
ออกอะไรดีวะ
เดี๋ยวจะรู้เลย
นึกไม่ออกกันเลยทีเดียว
ออกเฮกเดเฮกเด เอ้ยบิงก็ได้ เพราะตัวปลอมมันบิงไปได้นะเว้ย
เอ๊ะ ตาเอ๋
นี่ไงตาเอ๋
อะไรซันเดอร์ไปดิ
อ๋อ งงปะ
อ๋อ
อ้าวสลาย <coughs> มันใช่เหรอ สวดยอด เคิร์ฟเคิร์ฟ
อ๋อ
โอ้ย อ่าเรียบร้อย
ตาเอ๋ ตาเอ๋ อา อา
โทษครับ
มาแล้วบริง
อุ๊ยอุ๊ย นี่แน่
อะไรซันเดอร์ไปดิ
โอเค <coughs> เออ กูนี่ assist เป็นตัว sup จริงๆว่ะ แม่งศูนย์สาม
<laughs> สองหนึ่งเองสองหนึ่ง
จริงๆไปเลยทีเดียวเชียว อืม มาแน่
ตาเอ๋
มา เอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ได้แอมผมหรอก
ธรรมดา
นั่นน่ะ
อ่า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 
รถเกาะ
โอ้ยโอ้ยอย่า
เฮ้ยเป็นไง โอ้
เลือดเลือดรัก
โอ
เรียบ้ร้อยเรียบร้อยเกือบ
You and I are gonna be real good friends.
แหม บิงซะห้าว เหลือเกิน ไม่เอาแหละอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ไม่เอาแล้วจ้า
สุดยอด เฮ้ย มาแล้วว่ะ
ออกอะไรดีวะ
ช็อตเด็ดมาแล้ว ออกป้องกันดีกว่า เอาแล้วว่ะ cooldown สิบวิว่ะ
วะ
สวปสวป
เฮ้ย อะไรวะ
รู้ รู้เรื่อง
ดาฟ้าแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวพี่รู้เรื่องเลย
ไปเอ๋
นี่ไง เออ สาม สอง หนึ่ง มาอีกแล้ว เออ <laughs>
Sit down, son.
สาม สอง หนึ่ง มาอีกแล้ว
I'll be here all day, baby.
<laughs>
ร้อย ดิ
You and I are gonna be real good.
โอ้ห้าวห้าวแล้ว
สาม มาอีกแล้ว โอ้ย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 อย่างงี้ไม่เอาเด โอ้ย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 
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ข้างหลัง
เรื่องเลย ข้างหลังข้างหลัง
เออ
Nemesis. You just got got.
โหเราต้องอึดกว่านี้ว่ะ ไม่ได้ แบบนั้นเราจะไม่มีแรงไปสู้เฮ้ย regen regen regen
ไปเอ๋ ไม่รู้จะช่วยอะไรแล้วจ้า
Good friend. We all sit down, son.
Ultimate Warrior Retribution.
ใครมาอีกว่าใครมาอีกว่า
เออเออห้าวเหรอ ห้าวเหรอจ้าห้าวเหรอจ้า
อ้าวเข้ามา อ้าวเข้ามา
อ้าว
ฮาวก็มา นี่แน่
Double tap. Nemesis.
Take two, give nothing back.
สนุกกันไหมล่ะจ๊ะ
สนุกเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย ปิ๊งมาฉีดเลยอย่างโหด อ๋อรู้แล้วเล่นอะไรดี
Regeneration.
I'm just getting I make this look easy. You and I are gonna be real I want two, three.
หนี
You and I are gonna be real good.
Engineer, hit it!
โหด โหดสุด
For your queen.
เออต้องงี้ต้องบิงด้วย
Of course we won.
เรียบร้อยครับไปอย่างไว
อ้าว <coughs>
Well, it looks like the goody two-shoes just won.
โอเคก็จบลงไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ ถูกแล้ว เออ
ออกมาฐานมาแล้วออกมาฐานมาแล้ว
เฮ้ย